เอาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง วันนี้เป็นวันที่เก้า วันเสาร์ที่เก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันพระ อ่ะมื้อนี้ อ่ะญาติโยมญาติพี่น้องกำลังสิเดินทางออกมา อ่ะใส่บาตรพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแม่ครัวก็จะเดินทางไปวัด หลังจากใส่บาตรแล้ว แม่ครัวก็กำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะไปทำบุญ ที่วัด อ่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวใส่บาตรแป๊บหนึ่งเด้อ ใส่บาตรกลับมาแล้วค่ะพี่น้อง ขณะนี้แม่ครัวเตรียมกับข้าวกับปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็สิมี อ่า ทอดปลาทู ขั่วจิโปมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของไผ่ หน่วยบนแม่นๆ คนชัยภูมิ เอารอเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะค่ะมาเบิ่งตัวเลขนำกัน ก่อนสิไปวัดแม่ครัวก็ต้อง เฮ็ดคลิปอ่ะอย่าลืมไปตามตัวเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเลขของปู่ ที่วัดสามัคคีธรรมงวดที่ผ่านมา ถือเทิง อ่า ห้าศูนย์ห้าสองนี่พี่น้อง สิบหก สิงหาคม เมื่อนี้วันพระไปทำบุญให้สำบายใจเด้อพี่น้องเด้อ บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก เพิ่นว่า มันแหกบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง ปันกันบ่ได้ที่พี่น้อง อันผู้เฒ่าผู้โตผู้ พระเพิ่นว่า ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ อ่า คนชัยภูมิ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าโคตรแม่น หน่วยบน เห็นบ่พี่น้อง สองสูตรชนกันหน่วยบน นะ สูตรหนึ่งสิได้เลขตัวใด สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง เพิ่นฟันธงตัวเดียวได้พี่น้อง นี่สูตรที่หนึ่ง สูตร สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดโอ้ยหอนหอนแต่เสาพี่น้อง สูตรที่สอง แม่ครัวได้ลงของคนชัยภูมิไปแล้วดิอันหนึ่ง คลิปหนึ่งนี่ รัฐบาลไทยเจ็ดแปดหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ ของเรานี่บนล่าง เดินดีดิพี่น้องของคนชัยภูมิ บ้านนี้เพิ่นว่า อันนี้เป็นบนล่างเนาะ เพิ่นฟันหน่วยบน โอ้ยหอนพี่น้อง คนชัยภูมินี่ฟันหน่วยบนแต่แต่สูตรนี่ก็ส้น ส้นเลข ส้นเลขตัวใดเห็นบ่พี่น้อง จะมีชนอยู่เด้อจะมีชนอยู่เด้อ เอา สังเกตให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ สรุปแล้วตัวนี้บนล่าง บานี้บนล่างนี่มาได้เทิงบนเทิงล่างนี่สูตรนี่นี่ มาได้เทิงบนเทิงล่าง แล้ว สูตรที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดแปด สูตรที่สอง แปดเก้าสามชนกันตัวใดพี่น้องสังเกตเด้อสามสูตรนี่ ชนกันที่เลขแปด เลขแปดเพิ่นมาฟันตัวใดบัดนี้ ฟันธงหน่วยบนตัวเดียว พี่น้องสังเกตเห็นบ่ สามสูตร สามสูตรกับสูตรที่แม่ครัวลงไปนี่ล่ะ บนล่างแม่นๆนี่ล่ะบนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ ของคนชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ บนล่าง มาล้านเปอร์เซ็นต์มีแปดคือกัน บานี่สูตรที่หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด กับมีแปดคือกัน สูตรที่สอง แปดเก้าสี่ กับมีแปดคือกันมิฉะนั้นฟันธงตัวเดียว ฟันธงหน่วยบน อ่ะ สามสูตรชนกัน ได้ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อ สามสูตรชนกันได้ตัวเดียว เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิงพี่น้องสำหรับตัวเลขของคนชัยภูมิรู้สึกว่าจะแม่นมากเพิ่นมีสูตรหลักหน่วยมาให้อยู่โอ้เพิ่นมีสูตร ล่างมาให้อยู่ดิเดี๋ยวเด้อแม่ครัวเบิงก่อน เพิ่นมีสิบล่าง สิบล่างนี่ที่ส้นกันตัวใด สิบล่างนี่สิส้นกันตัวใดเดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้คลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอติดตามเบิ่งว่าคนชัยภูมินี่มีสูตรดีๆมีสูตรแม่นๆ อ๋อ มี เอฟ ซี เพิ่นว่าแม่สินรบกวนถ้าแม่สินไปซื้อน้ำทำบุญกับปู่สี่ศูนย์ร่วมทำบุญ ด้วยนะคะว่าสั่นเพิ่นว่า อ่าโอเคโอเค ซื้อน้ำไปทำบุญเพิ่นว่าให้ซื้อน้ำไปเฮ็ดบุญนำ หนึ่งร้อยบาท อ่าโอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวสิไปวัดอุทัยธรรมเด้อมือ มือใดมืออื่นหรือมือฮื้อพุ่นละเดี๋ยวแม่ครัวสิ อ่าไป ทำบุญ น้ำปูแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งอยู่ฝากมากเสียค่าน้ำค่าไฟซอยปูอยู่ โอเคค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของคนชัยภูมิ ฟันธงหน่วยบนตัวเดียวแปดอ่ะมักกะจัดได้อพี่น้องเด้อมักกะจัดบ่มักกะทัดไปทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณา พิจารณาคักๆเด้อพี่น้องเด้อก่อนลงทุนอ่ะแคปหน้าจอไว้เอาเดี๋ยวแม่ครัวสิเดินทางไปเฮ็ดบุญแล้วสิบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามาเด้อพี่น้องไปร่วมบุญกับแม่ครัวหลักสิไปตามตัวเลขแนวทางที่ปู่เพิ่นเขียนไว้ข้างโรงครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ